กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนครับผมหมองพวน เอฟ ซี สุขุมสุขนกับผมบ่ว่าจะเป็นอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกและ เอฟ ซี สปปลาวครับผม มาเอามาตกปลาคือเก่าครับผม วันหยุดหาอยู่หากินมากับทีมงาน ขี้กระตือกเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง เราจะไปตกปลา ตรงน้ำตกนะครับผมมีปลาลอยเต็มเลยครับผมไปทุ่งนาจะสวยที่เกาหลีไปดูกันครับผม ทุ่งนาเขามันงามแต่ว่า ข้าวแตกกว่าสวยเลย ใกล้จะ กบกบ กบเขียดปื๊ดเขียดอีหมูพี่น้องมึงเดี๋ยวเห็นมึงเขียนหมูเกาหลี เห็นไหมพี่น้องป้าดเห็นไหมครับนี่ ขนคนมากเลย โอ้เขางาม ฮึเป็นไงอาจารย์เปียก ทื่นมือคือเถอะ ระวังเด้อ ระวังเหยียเหยียหาย มาหนอนนี่เหยียหายหลายแล้วนี่ ไม่ร้อยเต็มอยู่เนาะพุ่น มากับจานเปียกครับผม จานเปียกเขาได้ฉายามาคือบวชนานครับผมพรรษาเคือง บวชพรรษาเคืองเขาเรียกกันจานเปียก สัวพี่สัวน้องเนี่ยเปียกเอา เอาเขาไปลุ่นกันอยู่ ตรงน้ำตัวดีกว่าใจเราจ่องว่าอย่าง เฮ้ยที่ว่าปลาลอย หายแล้วตี
ต่อไป เลอะแล้ว
เข้าในนี้เนาะ โอ้มันไปลอยอยู่ฝุ่นเดี๋ยวยังไปย้อนเรา นี่ ปูน่ะ ปากกามีแต่ปากกาโอ้เสีเสี เสีมันอยากได้อยู่ จึงค่อยขี่รถมอไซค์มาเอาสิเห็นบ่พี่น้องสามตัวลอยอยู่ เดี๋ยวเบ้านี่จะจัดการเด้ สามตัวนะครับผม มาลุ้นว่าจะได้สักตัวไหม สามตัวได้เหมือนกันใช่ละ นู่นนู่นนู่น สามตัวครับผมนี่ ไปแล้วครับผม ตัวแรกแต้มแรกครับผม มันเหมือนปลาแบดบ่ล่ะนี่ อุ้ยมันปลากาหน่อยบ่ทัน โอ้ยยังวะ ปลากาก็เร็วถึงว่าขนาดขีเดียนยังเอาไปได้ไหมโอ้ย ไม่ไหวหรอกพี่น้องให้ล่ะ ขนาดย้อนให้ปากปลาพวกพวกไม่ปากกลางนี่เละใส่เอาเรียนของ เอาฟังนี่อยู่ไหนปะ มันขึ้นไปฝั่งนู้นแล้วดิ เดี๋ยวมันก็ลอยมา โอ้ปลา ปลามันเลี้ยวอีว่ะ ขนาดขีเดียนตรงนี้ มา พูดน่ะเป็นฝูงเลย เห็นว่าพี่น้องแนะนำนะ แล้วมันนี่จะซูมให้เบิ่งจังเลย แต่เราไม่เอาปากกานะ นี่ เห็นว่าพี่น้องพูดอ่ะ เอ้ยร้อยเตรียมพื้นอยู่พุ่น หลายเคยยี่หลีพุ่น อยู่ไปเห็นมาในกล่อง ลอยไปไหนแล้ววะ คือมันลอยขึ้นไปแล้วนะ เนี่ยของมันก็มีกบเขียวอ่ะ ทำไมไม่ซื้ออู้เลยกบยางลอยเต็มน้ำอยู่ตรงนี้นี่นี่มาแล้วครับผม มันจะทันมาเด้อนี่ โอ้ปากกาอีกเดียว มันบ่ทันวะเหรอ โอ้ย <laughs> มันบ่ทันอีหลีเด้มันลอยมาอยู่ดิปลา ปลาเบ็ดนะ ใช่ปะ ต้องเดินขึ้นไปอีกบนน้ำตกนะ นี่นี่ โอ้มันเลียนหนีได้ปะ ดูดิดูดิ มีแต่ปลากาลุมเต็มอยู่พุ่นปูนปูนปูนเอาเอาเอา เอา โอ้ยเดี๋ยวแบบนี้ ดูดิ เอ้ยหน่อยมันได้ก็เอาเนาะ จะเงืดง้อมงอแตกแทะ นั่นน่ะ โอ้น่ะโอ้น่ะ โอ้น่ะ อุ้ย ยังตับ เดี๋ยวเขาไปรอปลากระพงก่อนเดี๋ยวใส่เงี้ยก่อนนั่นเนาะ อู้ปลาพงลอยมาแล้วแต่มันไม่ทันปลากานะ หลายตัวเขาก็เองเดียววะ เงี้ยเสร็จแล้ว นี่นะครับมันเป็นหมายน้ำตกนะ น้ำใสมากดูปลาลอยเต็มเลย แต่ว่ามีแต่ปลากาหน่อย เราตามล่าปลากระพงก็ไม่มีครับเป็นน้ำตกสวยๆ คนเกาหลีเขาก็มาหาอยู่หากิน ส่วนมากคนเกาหลีเขามาตกปลาเขาเพื่อความสนุกเด้ เขามาตกเอาเด้ สวยงามมาเป็นโขดหิน บรรยากาศได้เลยได้มาตกปลาเหรอมาเห็ดกับเขาวกินอยู่นี่ ทีมงานพาทีมงานมาตกปลาแล้วก็ เอากับเขาวมาเห็ดกินครับผม มีแต่ปลากาลอยเต็มเลย ปลากระพงไม่มีเลย โอ้ มีอยู่เวลาโยนโยนเหยื่อลงมันไม่ทันไง ไม่ทันปลากาน้อย กาน้อยเยอะเลย ถือว่าบรรยากาศไม่พีเรานอกแล้วกัน ไม่ได้จักตัวรักมันคือว่า ไปรุ่นผลงานน้ำจานเปียกพอละ จานเปียกกับบ่คือดอก อือ แต่ปากกาหน่อยเต็ม ไปไหนวะบาวพงวะ กี้มลอยอยู่นี่นะ ฮึม ถ้าไม่มีปลากานะ เสียทุกตัว ถ้าเห็นรอยอย่างเงี้ย มันเดี๋ยวเห็น เงาขีเดียนทั้งฝ่ามันเตรียมหุ่มแล้ว เอ้ย ไงวะ ไม่มีตัวเลย ลงไปน้ำลึกแล้ววะ มันเยอะมากเลยปลานี่คุณ พี่น้องอาจจะบ่ร้อยเหลียวบ่เห็นเนาะ ในกล่อง แต่มองด้วยตาเปล่านี่เยอะ เออมีแต่ปากกาหน่อย ตัวใหญ่กับว่าดอกว่า มีมาแล้วครับตัวใหญ่ตัวใหญ่อู้ วิ่งหนีเลยวะมึงดู <laughs> ยอดลงใส่เลยครับผมพูด เออ มันไม่ทันปากกาน้อยไง เออ มีตัวอยู่นะแต่ว่าไม่ทันปากกาน้อย ดึงมาไปเลย ตัวน้อยครับ ดู โอ้ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่อยู่นะนี่ปลากา ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอบ้านเรานี่แหละ ตัวใหญ่อยู่เอา เอาไว้แต่ทีมงานก่อนครับผม เก็บแต้ม มาพี่น้องมาสำรวจไม้อีกก่อน หาสำรวจไม้ไว้นะ ไม้ตกปลากับทีมงาน เรามาดูสิ ว่าไม้ในป่าเนี่ย ว่าจะได้ใช้อุปกรณ์อะไรตกปลาครับผม ไป ทีมงานยางล่วงหนาไปโดน อู้น้ำเยอะว่ะ มีคนเกาหลีมาตกอยู่ดิ เสียงจากธรรมชาติเลย อู้น้ำเยอะว่ะพี่น้องว่ะ กับทีมงาน เขาจะมาย้อนมึงว่ามันมีปลาอย่างสิดิ ถ้ามีปลาเยอะ เราจะได้มาตกตรงนี้แหละ นี่ ตกแถวนี้แหละ มาตกแถวนี้นะ เพื่อจะได้ ไปทีมงานไปเหรอครับผม ไป เอาไปไหนจานเปียกเข้าทางนี้ดิ วิเดี๋ยวเขา เอาตะกี้เห็นมันมีได้หนอง เขาขยายหนองว่ะโอ้ คืออยู่ ไปไหน เขาไปไหน เจ้าไปตีเบิ้งมันมีปลาร้อยบน ข้า โอ้ ก็มีคนมาตีตรงนี้ได้ดิ โอ้ยลูกลูกปลาเยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรแค่นั้นแหละ ไม้สวยกับบรรยากาศยามแลง เอาสิมาเบิ่งมาได้ปลาอย่าง ถ้ามี ถ้ามีปลาเยอะเราจะ มาตกตรงนี้แหละ ปลาอะไรบ้อนอยู่เราฟังอ่ะ ว่ามีคนเกาหลีเขามาตกอยู่ครับผม โอ้บางคันเบ็ดเกาหลีพอไอ้แม่ข่อย เป็นรอย ปลาบ้อนอยู่อันไหม คือแล้วคือแล้ว ไม้สวยมีไฟด้วยดิ มีไฟเปิด มีไฟเปิดให้ล่อ มันยังไม่มืดนะ มีไฟเปิดให้ ตกได้ทั้งคืนเลย ไม้สวยไม้สวย เอาเพียงใดจาน คือบ่
บ่มีปลาปลามาเลย
มีอยู่ป่า แต่น้ำมันเยอะ ปลาลงลึกบ่ มีตัวกัดอยู่ด้วยฟังนี่ มีโอ้ยมีที่นั่ง หย่อนเบ็ดแล้วก็ทำกับข้าวกินอยู่ตรงนี้เลย ถ้ามีปลาเยอะนะ ฝั่งนี้มีปลาอยู่ด้วย ลองดูพี่น้องไม่เชื่อโอ้นะ โอ้นะโอ้นะ โอ้โหนะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ดิ ตัวใหญ่อยู่ดิ ตัวใหญ่อยู่ นะโอ้นะ เห็นว่าพี่น้องโอ้นะ นลงใส่เลยเนาะ เดี๋ยวดวงเบ็ดเบ้านี่มันไงไง อืมโอ้นะ ปลาตัวเล็กดิ อืม พูดละพูดละเรียนใส่ได้พูดละ โอ้ดูดูตัวตัวปลาดู โอ้ ดูสภาพปลาแล้ว ไปบ่อไหนก็มีแต่ปลากาเลย ปลากามันเยอะ อืมอืม อืม พูดพูด ไม่ว่าจะเป็นน้องไหนนะ ปลาที่เกาหลีเยอะมากเลย โอ้ตัวหน่อยพูดพี่น้องอ๋อเดี๋ยวมาสู้พี่น้องกัน เดี๋ยวตัวมันเล็กอะ พูด อ่าโยนลงแลนไส้เลยพี่น้องเห็นถ้อยป่ะ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันนะมันเป็นตุงเลยปลาน้อง หมดเนี่ยอีกแล้วคน อ้าเนี่ยนอนด้วย เอามาเทียดไม้สิดับพี่น้อง เดี๋ยววันไหนที่ว่างๆเดี๋ยวพาทีมงานมาลุย เราก็ไปเทียดหลายหมายแล้วนะ เอาหมายตกปลามาให้พี่น้องเบิ้งครับผม กับทิวทัศน์สวยๆตะวันใกล้รับขอบฟ้าแล้วครับผม สุดยอดสุดยอด คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับพี่น้องโอ้โหร้อยเต็มอยู่ปานมาอยู่ฟัง ปานมาอยู่รอไฟนะพี่น้องคน เห็นว่าคน รอยดำกระปึกเลย แต่มีแต่ตัวเล็กนะ ตัวเล็กมากเลย <coughs> มันไม่ติดเบ็ดบ่าวนี่เลย บรรยากาศเที่ยวเกาหลีมาฝากพี่ตอนน้องสิดอก ผลงานเขากับบ่ค่อยมีดอกมัน เพราะว่าเรา มาหาหมายตกปลา ให้พี่น้องได้รับชมซื่อๆครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหาหมายตกปลาครับผมเจอหมายเด็ดแล้วเราจะพาทีมงานมาตกปลาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ